มาจ้า วันนี้เชฟทุยจะพาทุกคนไปทำกะเพราหมูกรอบกันนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมัน รอน้ำมันเดือด แล้วก็ใส่พริกลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ กลิ่นพริกกระเทียมนี่คือสุดยอดจ้า ข้างบ้านก็ได้กลิ่นนะจ๊ะ จากนั้นใส่หมูกรอบที่เราทอดไว้นะคะ เดี๋ยวคราวหลังเราจะพาทุกคนไปลองทำหมูกรอบกันบ้างเนาะ ผัดเข้าไปสักพักที่ขาดได้คือซอสอัจฉริยะจ้ะ ใส่ไปก่อนเลยหนึ่งฝานะคะ
ได้
จากนั้นเติมน้ำ
ฮะ
เติมน้ำเปล่านะจ๊ะ แล้วก็ผัดผัดผัดไป ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ควันขโมงเลย ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จะบอกว่าซอสอัจฉริยะเราทำร้อยรอบรสชาติก็จะเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะ ใครสนใจก็ทักมาได้ จากนั้นใส่ใบ จริงๆเราต้องใส่ใบกะเพรา แต่บ้านเราไม่มี เราก็เลยไปเด็ดใบยี่หร่ามาแทนนะ ก็แทนกันได้ ผัดไปจนกว่าใบมันจะเหี่ยวลงนะ เติมน้ำอีกสักหน่อย บ้านเราชอบแบบว่ามีน้ำเยอะๆฉ่ำๆเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบฉ่ำๆชอบแห้งๆก็ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ ก็ผัดไปค่ะ ชิมซะหน่อย ว่าต้องเติมอะไรไหม สรุปรสชาติโอเคแล้วจ้า ง่ายมากๆเลย เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดกะเพราหมูกรอบ by เชฟทุย